หลังของตนเอง และที่สำคัญ
ศาสตราจารย์ดร.เชิดศักดิ์ ฉายถวิลนะครับรองผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมและบริการวิชาการรากเหง้าทางวัฒนธรรม มองมรดกทางวัฒนธรรมและภูมิปัญญาของบรรพชนตัวเองว่าล้าหลัง Education หรือการใช้ความบันเทิงและกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เป็นฐานในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนการศึกษา การทำงานในครั้งนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านอาจารย์ชำนาญวิถีไทย พื้นที่สร้างสรรค์กิจกรรมการเรียนรู้ในมิติวัฒนธรรมกราบเรียนเชิญครับ
งามเพื่อที่จะเชื่อมสิ่งที่มีอยู่ไปสู่ผู้บริโภคที่อยู่อีกระดับหนึ่งหรือว่าอยู่อีกในตำแหน่งหนึ่งนะครับ
ที่จะมาร่วมกันส่งเสริมในเรื่องของวัฒนธรรมผ่านกระบวนการจัดการเรียนการสอนนอกชั้นเรียน
พระยา ราชธานี กรุงธนตลอด มา เกี่ยวเธอนะแม่เกี่ยวโยนโยนเกี่ยวเธอนะแม่เกี่ยวอย่ามัวสะแง เกี่ยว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 ก่อน
อีพ่ออีแม่หลามาแล้ว
เอา เสียงผู้ใดว่อนๆเนี่ยนี่ปะทอทำไมก็แลนโหภาษาเด้อแม่เอาดวงตายายตารึกเนียมโหภาษาเด้อ
โอ๊ย อีบ้า
ได้ทิมพ่อแม่แล้วเนาะลูกเอ้ย ได้ทิมพ่อแม่แล้วเนาะ
ลูกเฮาสั่นตัว ไปไป
จะตัดกับเป้าตัวแม่
ไปนะ
จะหลงป่าแล้ว